อันนี้ช้อนน้ำมันทิ้งก่อนนะคะป้าติ๋มสอนแล้วตอนไปเรื่อยๆนะคะ
จ้ะ อ่า
เพราะว่ามันจากเนย มันจากเอ่อน้ำมัน แล้วมันจากกระดูกหมู มันจะมีสามน้ำมันนะคะ
นี่โรมากินข้าวบ้านใคร
ป้าติ๋ม
บ้านป้าติ๋มอืมมันจะกินอะไรกระดูกหมูอะไร
กระดูกหมูอบเต้าเจี้ยว
กระดูกหมูอะไร
เห็นปะวะ
เมนูอะไร
เมนู
กระดูกอะไร กระดูกหมูอบเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
อืมเต้าเจี้ยวเอาไปไปหาป้าติ๋ม เอาหวัดดีป้าติ๋มยังมาหวัดดีป้าติ๋มยังโด
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับโดโดสวัสดีค่ะ
โดหวัดดีป้าติ๋ม อืม
สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี โดโดที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เมนู
วันนี้ป้าติ๋มทำตามที่ เอฟ ซี ขอร้องบังคับขู่เข็น
ครับ ครับ
เอาเออซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวค่ะ
ที่จริงอ่ะเขาขู่เข็นหลายเมนูนะเมื่อกี้ก่อนมาก็มีอะไรนะซาวน้ำ
เอาละค่ะ เอาละฮะเอาเอาน้ำยาป่าก่อนดีกว่าเนอะอาจารย์น้ำยาป่า
เออเมื่อกี้ยังยังยัง ยัง อ่าตตอนเนี้ยมีทั้งซาวน้ำทั้งน้ำยาป่าอ่ะโดโด้ไปนั่งรอ
โอเคได้เอาทีละอย่าง
ไปนั่งรอ
อ่า
โดโดอันนี้วันนี้โดโดทำได้
ซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวอืม
อ่าซี่อ่าซี่โครงหมูนะคะอ่าอ่าอ่าโอเค
โอ้โหเปิดมาเหมือนเปิดผ้าอบเลยหอมฟุ้ง สามเกลอแน่เลยหมัก
อันนี้ ใช่ค่ะติ๋มหมักไว้ตั้งแต่เออบ่ายๆเนี่ยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ซี่โครงหมูที่ติดกับกระดูกอ่อนนะคะ
โอ้นี่ป้าติ๋มแบบใหญ่มากเลยเมื่อกี้ผมยังนึกว่าเป็นชิ้นเล็กๆนี่เอาแบบ
ไม่ไม่ค่ะ คือคือแถวนี้ไอ้ซี่โครงแบบนี้มันมีขายตามซุปเปอร์นะคะอาจารย์ค่ะที่จะ
อ๋อคือหั่นเป็น
เขาจะมีไว้อบโดยเฉพาะไงฮะอาจารย์จะแบบว่าบางทีมันยาวกำลังสวยเลยอาจารย์เนี่ยค่ะมันจะติดกับกระดูกอ่อนนะคะ
อ๋อ อืม
กระดูกหมูแล้วป้าติ๋มก็เอามาหมักล้างให้สะอาดซาวเกลือแล้วหมักกับ
อ๋อ
กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะสามเกลือแล้วก็ จะใส่ซอสปรุงรสหรือจะใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก็ได้นะคะ แล้วหมักทิ้งไว้
ก็ได้
นะคะ อย่างน้อยสักชั่วโมงหนึ่งเข้าตู้เย็นเนี่ยนะคะ
อื
อันนี้กำลังอบกำลังสวยนะคะ
ม
เพราะว่า
ครับ
เออ ไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์มัน
ผม ผมก็บ้านนอกนะผมก็กระดูกหมูก็นึกว่าชิ้นเล็กๆเล็กๆแต่นี้สวยฮะน่าทาน
ค่ะ บางคนก็เนี่ยฮะที่ตลาดมันจะมีแบบนี้ค่ะกระดูก อ่าเดี๋ยวดูกันนะคะ
อ่า
เสร็จแล้วมาดูเครื่องปรุง นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะง่ายๆเห็ดหอมนะคะกระดูกหมูอบเต้าเจี้ยวสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเต้าเจี้ยวนะคะ
อืม
เนยนิดหน่อย นะคะน้ำตาลปี๊บ
เนยเค็มใช่ไหมฮะ
เนยเค็มเนยจืดได้หมดเลยค่ะเนยสดแล้วเดี๋ยวอันนี้ผักเดี๋ยวเราลวก
เนยเค็มอ๋อได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คะน้าฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกงอ่าอ่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราผัดแล้วเดี๋ยวเราลวกนะคะให้มาทานกันส่วนอันนี้คือน้ำจิ้มของกระดูกหมู
อืม
นะคะ เดี๋ยวเรามาแยกส่วนกันนะคะ
อ่าเห็นคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมาว่าเรื่องน้ำจิ้มอีกทีหนึง
เดี๋ยวมาตำ ค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามานี่ก่อนส่วนเดี๋ยวน้ำที่จะใส่ป้าติ๋มเอาน้ำซุปสต๊อกนะคะกับเห็ดหอม
อืมที่อย่างอย่างที่เคยอย่างเคย
ค่ะค่ะนี่ค่ะป้าติ๋มต้มไปแล้ว นะคะ น้ำเห็ดหอมกับน้ำ
ใช่หอมเห็ดหอม
ค่ะน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ
ครับ
ที่เราจะใส่ผสม
จัดการไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ นะคะ
อืมเครื่องเขาเตรียมไว้สวยสดงดงามเรียบร้อย
ค่ะเรียบร้อยนะคะ อ่าเดี๋ยว เนยมากน้อยน้ำมันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราช้อนออกหมดนะคะ ค่ะ
นี่นี่น้ำมันอันนี้เนยอย่างเดียวหรือว่าน้ำมันด้วย
เนยผสมน้ำมันนิดหน่อยค่ะค่ะค่ะ
อ๋อน้ำมันนิดนึงแล้วก็เนยลงไป
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็
ครับ
เอามาทอดให้มันตึงๆนะคะ ไม่ต้องรอละลายเดี๋ยวเนยมันจะไหม้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าลงไปพร้อมกันเลย
ค่ะเดี๋ยวเราลงไปพร้อมกัน
ไฟปานกลาง
ไฟกลางๆค่ะเราทอดแค่ตึงๆว่าเดี๋ยวเราจะต้องตุ๋น
อืม
ค่ะ วันนี้ป้าติ๋มใช้กระดูกหมูครึ่งโลเองนะคะ น่าจะได้
ที่เห็นเนี่ยนะฮะครึ่งโลโอ้ได้เยอะเนาะ
ค่ะครึ่งโลค่ะ ค่ะ แต่กระดูกหมูที่ติดกับกระดูกอ่อนอย่างเงี้ยกระดูกแข็งกับกระดูกอ่อนอย่างเงี้ยราคาค่อนข้างจะแพงกว่ากระดูกอ่อนล้วนหรือว่ากระดูกหมูล้วน
ครับ ครับ
นะคะเนี่ยโลประมาณ
อืม
สองร้อยสองร้อยสองร้อยหกสิบประมาณนี้ค่ะ
บางทีเห็นเขาหั่นเป็นแบบอะไรโทมาฮอค
ค่ะค่ะแล้วแต่จะเอาที่รุ่นค่ะ
แบบโทมาฮอค <laughs>
นะคะเดี๋ยวเราก็
ก็ก็ฝากบอกป้าติ๋มในคอมเมนต์ไอ้เรื่อง หมูก้อนสตูหมูก้อน
ค่ะ
แล้วฝากขอบคุณมานะฮะบอกทำให้ลูกสามรอบแล้วลูกชอบใจอร่อยบนอร่อยทั้งสามรอบ
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะเนี่ยป้าติ๋มชอบมากที่เอาไปทานให้เด็กๆทานอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช่ใช่ เนี่ยฮะเพิ่งเพิ่งคอมเมนต์มาเมื่อ
บางทีบางทีลูกค้าอยู่ไกลค่ะอาจารย์ก็ไม่สามารถที่เราจะมาสั่งเราได้เขาก็ดู
ครับ ดีใช่ครับ
แล้วก็คือสงสัยอะไรโทรหาป้าติ๋มเลยนะคะว่าเออจะทำยังไง
ใช่
บางทีเอฟ
อืม
ซี โทรมาว่าไปซื้อถั่วลันเตากระป๋องแล้วมันเละควรจะทำไงทิ้งสิคะอย่าเสียดายค่ะเอาใหม่เลยค่ะเพราะว่าถั่วลันเตากระป๋องเนี่ย
อืม <laughs> เละ
ตามต่างจังหวัดนานๆเขาจะขายได้สักครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์แล้วนี่มันก็เก่า
อืมดู ดูวันหมดอายุหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็เละก็เลยโทรมาถาม ว่าควรจะทำยังไงก็ทิ้งสิคะอย่าเสียดายค่ะ
<laughs> มันเละนะแปลว่ามันอาจจะหมดอายุเออ
หมดอายุแล้วนะคะมันเน่าเป็นเมือกเลยค่ะอาจารย์
ของพวกนี้มันไม่ควรทิ้งไว้นานเนาะครับ
ค่ะ
เปิดแล้วบางทีก็ต้องชาร์จให้หมด
ทีนี้พวกพวกต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยได้ใช้นะคะเขาก็
อืม
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนั่น
คือแล้วก็สูตรป้าติ๋มเนี่ยไม่วิมิสมาหลานะไม่ต้องแบบโอ๊ยฝรั่งจ๋าใส่วงใส่วายใส่
หาง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะอาจารย์เราอาหารไทยนะคะค่ะ
ง่ายๆแล้วเนี่ยหาได้ตามท้องตลาด
แล้วเขาก็เขาสะดวกที่จะหาซื้อวัตถุดิบได้นะคะเราเอาง่ายๆตรงนี้ค่ะ
ครับครับ ครับ ใช่
คือคือของป้าติ๋มเนี่ยจะเน้นเรื่องความสะอาดก็มากกว่าค่ะอาจารย์ค่ะทำทานเองสะอาดโอเคแล้วใส่ใจเข้าไปเต็มร้อยแล้ว
อืม คือบางคนเห็นปกปกคลิปป้าติ๋มอ่ะ
ค่ะ
ดูหรูหราไม่เปิดอะคงจะทำยากเห็นคำว่าสตูโอ้ยเดี๋ยวมีมันมีไวน์แดงเดี๋ยวมันมี
อ๋อ ไม่มีอะไรเลยค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเราก็คือจริงๆแล้วป้าติ๋มเนี่ยเป็นการดัดแปลงนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เน้นความสะอาดเน้นการทำง่ายในครัวในบ้าน
ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่ทานได้
ค่ะครอบครัวแบบว่าให้มันครัวมันสะอาดแค่นั้นนะคะเพราะว่า
ครับ อะไรที่มันไม่ใช่วัตถุดิบที่มันหาได้ตามทั่วไปป้าติ๋มก็ไม่ใส่นะก็เปลี่ยน
อ่า ค่ะหาหายากๆเนี่ยอย่าไป แล้วก็ค่อนข้างจะแพงเลยค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วป้าติ๋มเคยบอกว่าเนยป้าติ๋มใช้คือเนยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ เอาเอาเอาเนยที่มีไขมันเนยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไออย่างต่ำต้องแปดสิบอยู่แล้วค่ะเขาจะมีบังคับอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เออไขมันพืชเราก็ไม่เอา
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ มันก็จะได้ประโยชน์มากกว่าโทษ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วมันจะหอม
แล้วก็จะหอม
ค่ะ เสร็จแล้วเรามาเรียงใส่หม้อไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวนะคะ นะคะเต้าเจี้ยวลงไปผัด นะ
อืมกระทะเดิมของมันเลย
ค่ะค่ะกระทะเดิมของมันเลยเอาเต้าเจี้ยวลงไปผัดนะคะ เรายังไม่ต้องเติมอะไรนะคะเพราะเราเค็มเต้าเจี้ยวและเค็มซอสที่หมักแล้วนะคะเรายังไม่ต้องเติมอะไร
โอ้โหหมูหมูมาอยู่ในหม้อนี้แล้ว
ค่ะ
อืม
เห็ดหอมนะคะเอาลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอม
หอมแล้ว
ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะเอาไปผัดด้วย
อันนี้อ่าป้าติ๋มจะปรุงให้รสชาติยังไงฮะ
เออ เค็มหวานค่ะ
อืมเค็มหวานนะเค็มมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหวานตามนะคะ
แต่อันนี้คือมันเต้าเจี้ยวไปแล้วอะเนาะ
ค่ะเต้าเจี้ยวแล้วค่ะ
แล้วก็มีหมักอยู่ในหมูแล้วอืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเติมที่หลังว่าเราจะ
อันนี้ก็มาน้ำตาลลงไป
ใส่ค่ะค่ะถ้าเราต้องการเค็มหน่อยเราก็ใส่ซอสของซอสซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ที่หมักไว้เททิ้งเททิ้งเทเทเทใส่กระทะให้หมดเลยค่ะเททิ้งในกระทะให้หมดเลยค่ะ
เททิ้ง <laughs> เท
ค่ะ เราก็เคี่ยว ฉันขอใส่ซีอิ๊วขาวนิดเอ้ยซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ
เพิ่มสีสันเพิ่มสีสัน
ค่ะ แค่นี้พอค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หอม ค่ะเสร็จแล้วเอาน้ำซุปใส่ นะคะ นะคะ เอาน้ำซุปใส่ไป
อันนี้มีมีเมนูไหมฮะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ๋อแต่เดี๋ยวสั่งได้ไหม
ได้
ถ้าถ้าถ้าเกิดเข้า
ต้องบอกล่วงหน้านะคะเพราะว่ากระดูกหมูนี่ป้าติ๋มต้องหา
อ่า
หาแบบเนี้ยหาแบบที่ใจป้าติ๋มอยากหานั่นนะคะ
ใช่อืม
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่นะคะนี่นะคะเทใส่ไป
อ๋อ
ค่ะ สักสี่ จนกว่าจะเปื่อยนะสักสี่สิบสี่ สี่สิบนาทีถึง ห้าสิบนาทีนะคะ
อืม
แล้วเราก็
นี่ครับ
นะคะ ถึงมาใส่น้ำซุปลงไปสักหน่อย
อ่าเอาให้ท่วมมาเนาะเอาพอท่วมแต่จริงๆมันมันก็จะเป็นยังไงฮะมันจะเหลือเป็นแบบไม่ไม่เยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเหลือค่ะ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 เหลือไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ค่ะ
มันจะคลุกคลิกใช่ไหมฮะมันจะเป็นบรรยากาศแบบ
ค่ะ
คลุกคลิก
โอเค ประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราช้อนน้ำมันทิ้งนะคะ
อืม ในระหว่างตุ๋นอยู่
ค่ะ
มาดู
ค่ะ
น้ำจิ้มนะฮะ
ค่ะ น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มทั่วไปที่ทานกับ ที่ทานกับไก่อบเต้าเจี้ยวทานกับอะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ รากผักชีนะคะใส่ไปก่อนค่ะทำสักหนึ่งนะคะ ใส่เกลือไปน้อยนึงนะคะ อันนี้กระเทียมพริกเหลืองพริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดาได้หมดนะคะแล้วแต่บ้านใครชอบอันนี้ป้าติ๋ม
อืม
ใช้พริกเหลืองเพราะว่ามันจะเผ็ดไม่เผ็ดไม่มากเท่ากับพริกขี้หนูสวนนะคะป้าติ๋มก็เลยเอาพริกเหลืองนะคะทำไป
ครับ ยืนตรงเนี้ยใต้ลมลมพัดมากลิ่นหอมโชยมาเลยฮะ กลิ่นในหม้อโชย ป้าติ๋มเพเยอฝาหม้อไว้หน่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม นะดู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  เดือดแล้วครับ
ค่ะ
นี่แต่ประมาณนี้แต่นี่ก็ไปอีกหน่อยนะไปอีกหน่อยนะฮะ
ค่ะยังต้องให้เปื่อยเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ เปรี้ยวนำนะคะ
ออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
มะนาวค่ะ โอเคอันนี้น้ำจิ้มเราเสร็จแล้วนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะงวดเปื่อยยังไม่เปื่อยนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ นะคะ ป้าติ๋มเอาคะน้าฮ่องกงใส่ไปนะคะ
อืม
นะคะ
นี่ป้าติ๋มจัดต่อเอ่อปอกเอาก้านเกิ้นทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตกแต่งเรียบร้อย
ค่ะ
แต่ทำไมคุณชอบทำคือถ้าแบบเนี้ยต้องเป็นคะน้าฮ่องกงคะน้าธรรมดาไม่อร่อยเหรอป้าติ๋ม
คือมันแข็งนะคะอาจารย์ความอร่อยมันไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์
อัน อันอันนี้อันนี้คือมัน
ค่ะค่ะ
มันมันจะนุ่มนวลกว่า
มันจะนุ่มกว่าค่ะมันจะไม่เนื้อมันจะไม่เหนียวอ่ะค่ะค่ะมันจะมันจะนั่นกว่ามันจะกรอบกว่า
อื ม
อร่อยกว่าเยอะค่ะ
ใช่
ราคาก็ผิดกันเลย
น็อกน้ำเย็นเลย
คะน้าคะน้าคะน้าที่เราทำในนี้มันโลละสี่สิบบาทในนี้โลละร้อย
นี่ นี่คือน้ำ
ค่ะ
ในตู้เย็นใส่น้ำแข็งนะฮะ
ค่ะค่ะปกติมาน็อกน้ำเย็นนะคะ
น็อกเลย ก็แป๊บเดียวเนาะให้มันให้มันคลายความร้อนนั่นเอง
ค่ะให้มันค่ะ ค่ะค่ะให้มันสะดุ้งไว้แค่นั้นนะคะ
สวยดีครับ คะน้าฮ่องกง อืมป้าติ๋มปอกปอกตรงด้าน โคนมันเนี่ย
ค่ะ
มันใสดี
อาจารย์ทานยาวๆไหมชอบไหมหรือหรือจะเอาอย่างนี้
ได้ได้ครับเอาเลยหั่นเลยฮะหั่น
เอาหั่นนะหรือไม่หั่น
ไม่หั่นก็ได้
เอาไม่หั่นดีกว่านะ โอเค
อืมก็สวยดีอ่ะก็ก็ก็สวยดีนะอย่างนั้น
แล้วแต่เราชอบบางที บางทีทานบางคนทานทั้งต้นแต่เป็นอย่างนี้มันจะสวยไงอาจารย์เราจัดรอไว้ เดี๋ยวกระดูกหมูเราเสร็จก็
อืมอยากให้เห็นสไตล์การจัดจานด้วยนะ
คือคือ
<laughs> เป็น
คือถ้าจานโค้งอะคะอาจารย์ จานมันโค้งใช่ไหมคะ
อืม ความรู้มาอีกแล้ว
ค่ะ ถ้าจานสี่เหลี่ยมอาจารย์ว่า มันไม่ได้มันก็ไปตามสภาพของมัน
ครับ คือเราทำคือป้าติ๋มหั่นอ่าเพื่อเพื่อให้มันดู
วิชาเลขาค่ะวิชา ค่ะวิชาเลขาก็
เข้ารูปกัน
ใช่ค่ะถ้าจานมันโค้งอาจารย์ก็ต้อง ใช่ไหมคะถ้าอาจารย์อาจารย์สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็
อ่าอ่าก็ต้องวาง
วางทั้งต้นตรงๆธรรมดาค่ะอย่างเงี้ยค่ะให้มันตามของมันแค่นั้นนะคะ
ตรงๆเลยครับ ได้ประมาณ ยี่สิบนาทีฮะ อ่าก็งวดลงไปแต่ สีสันก็สวยงามขึ้น แต่เรื่องความหอมเนี่ยหอมมากครับ
อันนี้ช้อนน้ำมันทิ้งก่อนนะคะป้าติ๋มขอนะช้อนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า
จ้ะ อ่า
มันจากเนยมันจากเอ่อน้ำมันแล้วมันจากกระดูกหมูมันจะมีสามน้ำมันนะคะ
ครับ
ช้อนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
อืม
นี่นะคะ
เนยที่ใส่ไปหายไปหมดแล้วครับไปอยู่ในนั้นหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เราต้องทานอาจารย์
แต่หอมครับเพื่อนๆหอมมากแล้วเปื่อยเลยนะกระดูกโผล่มาแล้วป้าติ๋ม นี่ไงเห็นไหมมันมันเปื่อยมันก็คือมันจะเนื้อมันจะ
ค่ะ
เห็นกระดูกออกมาเนาะกระดูกอ่อนๆเนาะ
อ่า อ่าเดี๋ยวสักพักอาจารย์
ได้ครับเอานุ่มๆเปื่อยๆนี่ไงอันนี้ชิ้นเนี้ยมีกระดูกออกมาอะไรเงี้ยแปลว่าเปื่อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็ไป
แต่นี้ป้าติ๋มป้าติ๋มบอกต้องอีกหน่อยอ่า
ค่ะค่ะ
ก็อย่างที่เขาว่า
ให้คือคือให้น้ำให้น้ำซุปเนี่ยมันเซิร์ฟเข้าไปในทุกอนูของเนื้อของอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะนุ่มแล้วก็ทานแล้วมันจะละลายในปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะโอเค
อืมครับ ฮะ เนี่ยกินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็น
ทีนี้ถ้าใจร้อนก็ติ๋มแนะนำให้ซื้อหม้ออบเลยนะคะหม้ออบไอ้น้ำหม้อแรงดันอะไรพวกนี้
ๆแต่ผมแนะนำว่าให้ซื้อป้าติ๋มกิน เร็วที่สุด ก็เพื่อนๆก็อย่างที่บอกฮะป้าติ๋มบอกไม่ยังไม่ได้คิดเป็นเมนูนะยังไม่เคยทำที่ว่า
ทีนี้เอฟ ซี ขอมานะคะอาจารย์ก็เอาโอเคโอเค
อ่า เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าเกิดใครนั่นก็เข้ากลุ่มไลน์มาเชียร์นะเชียร์ให้ป้าติ๋มทำขายแล้วกัน ก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยฮะแล้วก็ลิงก์ที่เข้ากลุ่มไลน์ก็กดเข้ามานะฮะครัวเพื่อนป้าติ๋มไม่ใช่เฉพาะมาสั่งอาหารนะมาถามมาคุยป้าติ๋มก็ได้
ได้หมดค่ะค่ะได้หมด
คุยแก้เหงาก็ได้ป้าติ๋มว่างๆมันจะมีเวลาคุยเปล่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูป้าติ๋มจัดนี่ใกล้ละใกล้ละ
ว่างๆได้แล้วนะคะรออีกเดี๋ยวนึง
ผมต้องอดใจอดใจไว้ก่อน
ค่ะรออีก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เข้มข้น
ต้องทานกับข้าวนี้
ขนมปังก็ได้ป้าติ๋ม
อืม
เช้าๆนะขนมปังเอาขนมปังมาจิ้มจิ้มนะผมว่าอร่อย
อืม อืม เนาะ
จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสจะเป็นแบบขนมปังแบบแซนด์วิช
อืม
ขนมปังธรรมดาก็ได้ เออให้ดูเรื่อยๆฮะเนี่ย ช้อนออกมา ครึ่งกะละมังแล้ว <laughs> เพราะว่าใช้เวลาใช่ไหมป้าติ๋ม
ใช้เวลาตัวละค่ะ
ใช้เวลา น่าจะอร่อยมากได้ที่แล้วใช่ไหมครับป้าติ๋มนี่
ค่ะค่ะ นะคะ
อ่ามาดูป้าติ๋มจัดจาน สวยงาม อ๋อเพราะอย่างนี้เองนะชิ้นแบบนี้มันก็จัดจานได้สวยใช่ไหมฮะ
อ่ามันต้องต้องดูด้วยว่าเราเอามาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์ หมูมันไปอันนี้ดีกว่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ ที่เผ็ดนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
อือหือ หอม
โอเคค่ะ
เรียบร้อยนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ กระดูกหมูอบเต้าเจี้ยวสำหรับสูตรป้าติ๋มนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ
ขอดูใกล้ๆนี่
ค่ะ เดี๋ยวเราทานกับน้ำจิ้มนะคะ
ครับผม
ค่ะไปค่ะ
แต่เสียดายไม่มีข้าวเนาะ <laughs> เพราะว่า
ก็แม่ออก
อ่าตอนนี้ให้ป้าติ๋มจัดการให้โดโด้เพราะว่าเผอิญเราไม่มีข้าว เดี๋ยว ให้โดโด้เป็นพรีเซนเตอร์ชิมนะฮะ แล้วก็
ไม่ยืน
อ่าผมมองว่า มื้อเย็นน่ะแล้วตอนนี้มันเป็นมื้อเย็นเราไม่ทานมากก็ ป้าติ๋มช่วยจัดการให้โดโด้ได้ชิมนะให้พี่โดโด้เป็นคนชิม
อาโด
บอกรสชาติสักนิดหน่อย
อืม
อืม แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะเป็นเมนูให้พี่โดโด้กินกับข้าวฮะอันนี้ อืม
อ่ะโดมานะ
อ่า
โดโด้ทานผักไหมอาจารย์
ไม่ทานฮะแต่เห็ดทาน
เห็ดทานนะโอเค
ใช่ใช่
ไม่เอาน้ำดีกว่าโดโดทานน้ำจิ้มได้ไหมคะอาจารย์
นิดนึงฮะ
แต่แตะนะ
ให้เขานิดนึงอย่าให้เขาตักเองเขามือหนัก
โอเค
อืม
เดี๋ยวป้าติ๋มมามีดหั่นให้โด นิดนึงแตะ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 
ใช่ ต้องบอกเขา
เดี๋ยวนะโดอย่าเพิ่งทานนะร้อนนะลูก
ร้อน อดทนอดรนทนไม่ได้ฮะ ก็ขอชิ้นหนึ่ง นี่นี่ครับ ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆนี่ครับ
จากต้องจิ้มด้วยสิถึงจะอร่อย
หอมมาก นุ่ม แล้วกระดูกหมูเป็นกระดูกหมูอ่อนอ่ะ โอเคครับอร่อยมาก ไม่อยากให้กินเปล่าๆเยอะฮะเดี๋ยวให้ไปกินกับข้าว ป้าติ๋มบอก กินเค็มมากไม่ดี
รสมันจัด
อ่า
ถ้าทานกับข้าวสวยร้อนๆ
ครับ
โอเค
งั้นขอบพระคุณป้าติ๋มมากคร
ขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บนี่ครับขอบคุณแทน เอฟ ซี ด้วยที่มาเผยแพร่สูตร งั้นเดี๋ยว เอาไปชิมต่อนะฮะไปดูพี่โดกินกับข้าวกินกับอะไร ครับครับเพื่อนๆครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับ ก็เลยตกลงกันว่าผมก็เลยไปซื้อข้าวกล้อง ซื้อข้าวกล้องเซเว่นมานะฮะ ซื้อข้าวกล้องเซเว่นมา แหมให้เขาอุ่นร้อนๆส่วนพี่โดกินอะไรเนี่ยเนี่ยโดโดกินอะไรอยู่
กินดิ
อะไร
หด
เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร พี่โดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หรืออะไร
ผัดอะไร
ผัดต้นหมี่แหนม
ใช่เหรอ อ่ะ และนี่ครับของป้าติ๋ม ใส่จานเรียบร้อยยังร้อนๆอยู่ฮะ
เก็บ
อดใจไว้ไม่อยู่
ไปเก็บ
อ่ะงั้นพี่โด พี่โดอ่ะ พี่โดก็กินกับนี่นะ นี่
ไปเก็บ
นี่ ราดน้ำลงไป ราดน้ำลงไปผักไหมกินผักเป็นไหมเนี่ยใส่ไว้ต้นหนึ่งก่อน
หนึ่งอย่าง นะ
นะครับแล้วก็
นะ
แล้วก็นี่ครับอืม อ่า อ่ะพี่โดชิมสิ
ตัวชิมดิ
อืมชิมสิ อ่ะกินเลย
เลยนะ
พี่โดกินเลย ช้าๆ
อ่า
โดกินช้าๆกินช้าๆ
อ่า
กินเห็ดด้วยนะ
อืม
อ๋อกินผักกินเห็ดก่อนเลยเหรอเก่งมาก
ขา
อืม
อืมอืม ขา
อืม นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะชิม อันนี้เลย เอานี้เลย มากินกับข้าวกล้องครับ
ไปเก็บ
เห็ดมา
ไม่เอาเอาไป
นี่ อะไรนะ คะน้าฮ่องกง
ครับ
นะครับ น้ำราดชุ่มๆหน่อย
ครับแล้ว
น้ำราดชุ่มๆหน่อย
อืม
อืม
อืม อืม
อืม พี่โร เปื่อยฮะ เป็นกระดูกอ่อนด้วยพี่โรเคี้ยวกล้วมกล้วมกล้วมเลย แล้วก็น้ำจิ้มของป้าติ๋มนี่เขาเป็น
อืมอืม
มะนาวนะ ป้าติ๋มบอกมะนาวถูกใช้แต่มะนาวเลย นี่ครับ ครับ มาชิมกันเลย โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อยมากครับ เอาช้อนเขี่ยนี่บอกเลย แต่ป้าติ๋มบอกว่ายังเปื่อยได้อีกนะ ป้าติ๋มนึกว่าผมจะมาทานพรุ่งนี้ ป้าติ๋มบอกยังเปื่อยได้อีก ไม่ถึงกับยุ่ย แต่นี่ผมก็
อืม
อยากทานมากแล้วครับ
อืม
อืม อืม อืม นี่เข้ากล้องนะครับเพื่อนๆ ผมไม่อยาก กินอย่างนี้ก็ได้ กินอย่างนี้เลย อืม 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 ครูตั๊ก ยังไม่กลับมาครับ เพราะว่าครูตั๊กจะกินข้าวที่คอนโดเลย ปกติผมก็ไม่ไม่ได้ทานข้าวหรอก
ไป
พอดีมีเมนูป้าติ๋มอะ
ได้
โดอีกชิ้นหนึ่ง โดโด้กำลังกิน ผัดอะไรนะ โดอีกชิ้นหนึ่ง เหลือคนละชิ้นพอดี โดเดี๋ยวก่อนนะเอาผักคะน้า
จะไปโดน
เอาผักคะน้าฮ่องกงไปกินด้วย
เล็บ และขม
โดวางก่อน
ขม
โดวางก่อน อืม เดี๋ยวพ่อเอาน้ำราดให้ก่อน
มา บอกว่า
น้ำอร่อยมาก แล้วก็ป้าติ๋มช้อนมันออกหมดแล้ว
อืม
น้ำส้ม อืม อ่ะโดกินเลย กินเลย
อ่า ใช่
เดี๋ยวโดไม่กินข้าวขาวก็เลยเมื่อกี้เดินเข้าเซเว่นให้เขาเลือก เขาเลือกเอาเนี่ยฮะ
ตั้ง
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นผัดแบบผัดกะเพราอ่ะ
เหนื่อย เหนื่
นี่
อืม
อีกชิ้นหนึ่ง
คน
ผมเหมา เหมามา
อืม
อืม น้ำมาครับ ราดเลย
เลือกตั้ง
อืม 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 คะน้าฮ่องกงเนี่ย ป้าติ๋มทำ กรรมวิธีน็อกน้ำเย็นเนี่ย กรอบ กรอบมาก
เนี้ย
ตรงนี้ โดนน้ำไหมเอาน้ำราดไหม คะน้าฮ่องกงไหม
โอ้
อืม เจอตรงกระดูกอ่อนพอดีครับ นี่ครับ เป็นข้อพิสูจน์ว่าฟันยังดี
ได้
อร่อยคะน้าฮ่องกงก็อร่อย อ่า เห็ดหอมก็อร่อย
อืม
โดยเฉพาะเห็ดหอมเนี่ย มันดูดเอา น้ำซอสเนี่ยเข้าไป เดี๋ยวแล้วนุ่ม ชุ่มฉ่ำในปากเลยครับ
อืม อืม
มันก็เพื่อนๆครับ ซี่โครงหมู อบเต้าเจี้ยว ของป้าติ๋มอร่อยมากครับก็คงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ อยากพูดคุยป้าติ๋มอยากจะ ไปดูว่าป้าติ๋มมีมีเมนูอะไรแล้วก็อันเนี้ยถามป้าติ๋มแล้วป้าติ๋มบอกว่ายังไม่เคยทำเป็นเมนูให้สั่ง ก็
มา
ไป request นะฮะกดเข้าไปในกลุ่มไลน์ข้างล่างเนี่ยครับถ้ามีออเดอร์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวป้าติ๋มแกทำเองแหละ แกบ่นว่าคือป้าติ๋มเนี่ยทำอะไรยากเพราะอะไรไหม มัวแต่ไปหาวัตถุดิบที่ถูกใจไง
จน
แต่แกก็บางทีได้วัตถุดิบไม่ถูกใจแกก็ไม่อยากทำ แล้วเรา request ไปเยอะๆฮะ คลิปหน้าป้าติ๋มนัดผมบอกว่าจะทำ ขนมจีน น้ำยาป่านะแต่เพื่อนๆน้ำยาป่าส่วนใหญ่ ก็ใส่ปลาร้าใช่ไหมแต่ป้าติ๋มจะไม่ใส่ปลาร้า น้ำยาป่าแบบสำหรับคนไม่กินปลาร้าหรือคนชอบกินน้ำยาป่าแต่ลองกินแบบสูตรไม่ใส่ปลาร้าเพราะป้าติ๋มก็บอกป้าติ๋มเป็นคนไม่กินปลาร้านะ เพื่อนมาติดตามคลิปป้าติ๋มต่อไปนะครับคลิปต่อไป
ตัว
ก็มาดูกันว่า ขนมจีนน้ำยาป่า ทำแบบไม่ใส่ปลาร้าของป้าติ๋มทำยังไงครับงั้นคลิปนี้
อยากจะกินจน
เท่านี้นะครับถ้าชอบกด subscribe กดติดตาม
จน
นะครับกด subscribe กดติดตามคำว่า subscribe ติดตามถ้ามันเป็นสีแดงอยู่กดแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นสีแดงแล้วแปลว่าติดตามแล้ว
อยากจะ
แต่ว่าอยากให้กดรูประฆังรูประฆังที่สั่นๆด้วยฮะพอกด ติดตามหรือกด subscribe ปุ่มมันเป็นสีแดงปุ๊บ มันจะมีรูประฆังก็กดแล้วมันจะมีรูประฆังให้เลือก ให้เลือกรูประฆังสั่นนะฮะคลิปผมก็จะมีตอนเจ็ดโมงเช้ากับ สี่โมงเย็นทุกวันนะครับส่วนจะเป็นไปเที่ยวไปอะไรยังไงเพื่อนๆก็ติดตามนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมดหมดโดโด้เกลี้ยงครับ